หัวใจคืน มา ใส่ใส่ใส่ เฮ้เฮ้อะ เสียงเก่า ใจห้องหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไปแล้วทำไมไม่ มา ได้ยินเสียงที่หกนกกา รำเพอหาเหมือนวาจา สั่งลา เฮ้เฮ้เฮ้ มองดูฟ้าภูเขาใหญ่ท้องมานั่งไอ้ละหวนรอกะหนึ่งอันถึงไม่ตกหน้าวันไอ้บ้องหันไว้ไกลโอ่งล่องยิงน้อยกอดหน่อยกอดใหญ่หาหาสมัยแนมได้กับบ่เห็น ชะชะอ่ะ เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาบรินลงคิดฮอดเด้เอากอดไปบรรจง โอบแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อหยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวผู้ไก่เด้ มาลงเท้านอนผู้บ่าวเสียมาราใจ ดำอายบ่จำเลยบ่ สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ๋ยทางมันมิสี ลีสายลมตีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย เพราะอยากปล่อยเปิดหงหาว่าจะก็มันหลักฐานแต่ท่านผู้หรือไปโยสาวอื่นทั้งใดทุกหัวใจใจได้นางน้องลองตีต้องกันมาบ่อยๆมาหลายบ่อยใจหม่อยละมันไม่น้องยังลงหัวใจ อยู่ในน้องร้องเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดองตามภูเขาตามผาทุกอย่างก็ได้ขึ้นมาแน่นอนมากอดอ้อมแก้มอ่อนๆมากอดอ้อมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอน อายเคยดอน ตายลงตอนผู้ดังตับตายลงตอนผู้ดังตับจำผู้ตามปานไอ้แล้วนั้นเสียงอันสักน้ำน้ำเงิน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  นยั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 นยินเอินแม่มาน้องน้องมารอพี่มาอยู่รอฮักของเขาอย่าให้เพมาแต่ขึ้นมาทางสีเมืองเดิมสีเมืองเดิม แสดงว่าตอนนี้ น้ำโค้กยังไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่พี่เต๋า เมื่อกี้นี่ ลองลองดูเพลงเร็วๆน้ำโค้กยังไม่เริ่มทำงานนะคะน่าจะ ปรับ limit ลงมาแบบเบาๆก่อนจริงไหม
ก็ เขาบอกว่าในเรื่องราวของบรรยากาศที่สามารถวัดได้นะคะในเรื่องราวของบทเพลง
โอ
ตุ้มไปแล้วสองตุ้มสามตุ้มพี่ก็ยัง
้ สองตึ้มสามตึ้ม
จะเป็นที่บรรยากาศหรือเปล่าคะจะเป็นที่
ยังยัง
อุณหภูมิอุณหภูมิ
ใช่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 
รู้สึกว่าจะหนาวเย็นจะเยือกเข้าไส้เลยนะคะโดยเฉพาะบนเวที
บางท่านนี่มาเจอกันยังไม่ได้ทักทายกันเลยก็เลยเม้าท์มอยกันก่อน
ครูอ้อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไง อยากจะให้คุณครู